สร้างความตื่นตาให้ผู้ชมไม่น้อยสำหรับการแสดงชุดเอเทนัมที่ผสมผสานการเต้นฟลาเมงโกแบบดั้งเดิม เข้ากับการเต้นแท็บ บัลเล่และศิลปะการต่อสู้ได้อย่างลงตัว จนได้ชื่อว่าเป็น Extreme Flamenco Fusion นี่คือผลงานที่สร้างสรรค์โดย Los Vivancos คณะเต้นมากความสามารถจากสเปน ที่มาเปิดการแสดงในไทยเป็นครั้งแรก ในมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 16 เพื่อให้คนไทยได้สัมผัสการเต้นฟลาเมงโกประยุกต์ระดับโลก ที่ยังคงรักษาเสน่ห์ของการเต้นประจำชาติได้เป็นอย่างดี
Aeternum works around the idea that art can turn a man immortal. Through art, you can live forever. That's around what we have worked to create Aeternum. Each of the numbers represents the eternity through the soul, angels, demons. If you think of Johann Sebastian Bach or those great artists that lived many years ago, today they are alive through their music.
I think the heart of flamenco is the rhythm. Everything it goes around the rhythm. You do the footwork, you do clapping, you do movements, turns, everything.
ก็มีทั้ง tap นะฮะ มีทั้งฟลาเมงโก แล้วก็มีการสร้างเรื่องราวจากการเต้นแล้วก็การแสดง มันไม่ใช่การเต้นเป็นชุดๆๆแต่เป็นการแสดงโชว์ที่เรียกว่าเป็น new production ของ Los Vivancos ในชุดนี้ครับ แล้วก็ในเรื่องของ production เรื่องความตื่นตาตื่นใจแสงเสียง รวมถึงอุปกรณ์ประกอบฉากเครื่องดนตรีนั้นก็ครบครัน
หลังแยกย้ายไปสร้างสรรค์ผลงานกับคณะอื่น พี่น้องตระกูล Vivancos ทั้ง 7 ได้มารวมตัวกันในปี 2550 เพื่อตั้งคณะเต้นที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในชื่อ Los Vivancos โดยนำการเต้นฟลาเมงโกที่ได้เรียนรู้จากพ่อมาประยุกต์กับการแสดงที่แต่ละคนถนัด กลายเป็นโชว์เปิดตัวชุด Seven Brothers ที่แจ้งเกิดพวกเขาในระดับนานาชาติ และได้รับเชิญไปแสดงใน 35 ประเทศทั่วโลก ต่อหน้าคนดูรวมทั้งหมดกว่าล้านคน รวมถึงคนดังอย่างเจ้าหญิงสเตฟานีแห่งโมนาโก และนักแสดงดังอันโตนิโอ บันเดรัส แม้ธุรกิจบันเทิงจะมีการแข่งขันสูง แต่ Los Vivancos ยอมรับว่าการที่สมาชิกทั้งหมดเป็นคนในครอบครัว มีส่วนช่วยอย่างมากในการสร้างสรรค์งานคุณภาพที่แตกต่าง จนทำให้คณะนี้ยืนหยัดในวงการมาได้นานถึง 7 ปี
Also, the fact that we are brothers, when we are on stage, something like magical happens. There's an energy among us. We feel a lot of something that we never felt before when we perform in other companies. So I think that also the audience finds that there's something different going on on stage.
One of the good things is that we all know each other very well. And when we, for example, when we want to create a new production, so we speak about things and we all have the same ideas, and it works pretty well together. And as well, some of us know a bit more of classical ballet, some others are about flamenco, the other ones about music. So everyone together helps the other one, and for us, it's been working very well. As well as my brother said, on stage, it's really good. And even outside of stage, we get along very well. We are always together because we're traveling a lot, and it's really fun to be together. I mean, we laugh a lot.
การฝึกซ้อมทุกวัน รักในสิ่งที่ทำ และหมั่นขวนขวายหาความรู้อยู่ตลอด คือเคล็ดลับความสำเร็จของ Los Vivancos ที่ยังคงมุ่งมั่นเดินสายเปิดการแสดงทั่วโลก เพื่อให้เสน่ห์ของศิลปะการเต้นประจำชาติอย่างฟลาเมงโกเข้าถึงผู้คนในวงกว้าง และไม่เลือนหายไปตามกาลเวลา แก้วตาเกตบึงการ Voice TV รายงาน